บอลน้องจีเจตัวแทนภาคเหนือนะครับ ในโซนภาคเหนือไปแข่งที่ศรีราชาในรอบประเทศทุกภาคมารวมกันนะครับ วันนี้ก็เลย ผ่านมาที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจำได้ไหมครับ นี่ เป็นการ เคลื่อนย้ายของพลายศักดิ์สุรินทร์เรานะครับ แต่น่าเสียดายนะครับพลายศักดิ์สุรินทร์น่าจะโชว์ตัวตอนช่วงบ่ายนะครับ เราต้องเดินทางไป ชลบุรีก่อนนะครับ แล้วก็มาเยี่ยมชมน้องๆ ให้อาหาร น้องๆสองเชือกนี่ดีกว่า รู้สึกเชือกไหนที่เสียชีวิตไปแล้วนะ ที่แก่เขาแล้วอ่ะ มาเร็ว มาเจ้ เรามาชมกันนะครับสำหรับช้าง ควานช้างก็จะเปลี่ยนคนหรือเปล่า สวัสดีครับ มาลูก อันนี้ ชื่ออะไรเอ่ย ลูกพี่ ฮะ จันเพนกวังเจ้า โอ้ จันเพนกวังเจ้า อาหารมีมายังพี่ กระเช้าเท่าไหร่นะ กระเช้าเท่าไหร่
ห้าสิบ
เอาเลยหนึ่งตะกร้าหรือสองเลย
หนึ่ง
เอาหนึ่งตะกร้ากันครับ ทุกทีชื่ออะไรนะสามตัวนั่นน่ะ ที่ว่าเสียไปตัวหนึ่งใช่ไหม ผมมันจะมานานแล้วเหมือนกันนะ เนี่ยที่ตรงนี้สามเชือกอะ แก่ๆหน่อย อยู่ด้านในอยู่ อ๋อ ช้างแก่เก็บไว้ด้านในนะครับ ตัวนี้เป็น
ไม่ใช่คาบมือหนู
ชื่ออะไรนะจันเจ้า วังเจ้า กับ
ของเจ้าตัวเนี้ยนี่ มันเห็นเนี่ย
ตัวนี้พี่ วันเพ็ญเดือนสิบสองอันนี้วังเจ้าไปเจเอาเลย
เออแต่กะมันจะเป็นหยังลุงซักอยู่นี่เป็นหยัง
อ่า ไปแล้ว
เอาให้มันกินก่อน
เอาอะไร ซื้ออะไร
โอ้ยโอ้ย
เนี่ย ของพี่เลยตังวางไว้เลย เอาครับหนึ่งกระเช้ากินได้ยานพี่ สามขา อ๋อไป ครับอ๋อเดี๋ยวลงนับก่อนเดี๋ยวของหลวงหาย <laughs>
ก็เดียว
เอาสองตะกร้าแหละเดี๋ยวทำทีละตะกร้า เนี่ยอุดหนุนเลยให้เด็กช้างช้างสองเชือกไง มาวางไว้นี่มา ให้หล่นแล้ว อ่ะ
ไม่เป็นไร
มาวางนี่ กองไว้นี่กัน นี่ครับ ก่อนไปแข่งฟุตบอลครับ ให้อาหารช้างคนรักช้างอย่างจีเจไป โชว์การให้อาหารช้าง วังเจ้าก่อนเลย นี่ไง นี่วังเจ้า ตัวใหม่ไป อ่า เห็นไหม วังเจ้านะ วังเจ้าก่อน วังเจ้าก่อน อนนท์ วันเพ็ญ วันเพ็ญด้วย ให้วันเพ็ญด้วย ไปแย่งกันนะครับ อ่า นี่มีการเลือกอีกนะ วันเพ็ญน่ะ นี่นะครับ นี่เป็นศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางนะครับ นะครับ ให้อาหาร เอาเลย เลยถ่ายให้อยู่
ตาพ่อว่าง ตา
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ตาคนรักช้าง
เดี๋ยวมันปิด
ตาคนรักช้างอย่างพ่อก๊อฟบ้างนะครับ
ครับเดี๋ยวให้สนับสนุน
เอาเลย
จีเจ นะครับ ใครสนับสนุนการเตะบอล
เอาเลย จะกินโทรศัพท์ นี่นะครับ อย่างตึงเลยนะครับ
ลงแข่งกับฟ้าไปด้วยกัน
อ่า อย่างตึงเลยนะครับ นี่นะครับ ดูการให้กล้วยนะครับ จะให้เป็นพวงเลย
ให้ทีละอันได้เยอะหน่อยครับ
ใช่ เขา เขาไม่ได้ให้ทีละพวง
ฮะ มันจะหมดหรือเปล่า
<chuckles> หมด
อ่าให้ทีละอันจะได้ไม่หล่นอ๋อนี่บ้างนี่บ้างนี่บ้างแย่งกันแย่งกัน
มัน กำลังอร่อย นี่แบ่ง แบ่ง แบ่งกัน อีกคนละอัน
ป้อนเด็กคนละอันใจ
เรียบร้อยแล้ว
เอาไปจับสิน้องจีเจก็จะไปแข่งขันฟุตบอลที่จังหวัดชลบุรีนะครับกำลังเดินทางไปนะครับ ก็มีโอกาสมาแวะเยี่ยมชม น้องช้าง อันนี้พี่ช้างละ โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็เดินทางไปต่อนะครับ ไป เดินทางโน้น
ไหน
ทางสวนทางโน้น
ทำอะไร
กลับ อ๋อ ล้างมือตรงนู้นได้ มีที่ล้างมือด้วย เป็นสวนหย่อม ฝนตกอากาศเย็นสบายนะครับ ท่านใดมาฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับน้องจีเจ แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องจีเจไปแข่งฟุตบอลที่ชลบุรีด้วยนะครับอากาศร่มรื่นนะครับ ใครมาเที่ยวทางเหนือก็แวะมาได้ที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางที่พายศักดิ์สุรินทร์อยู่นะครับสำหรับคนรักช้าง จีเจ บอก เอฟ ซี ทุกท่านนี้ช่วยเชียร์ผมด้วยครับ
พ่อเสียผมด้วยครับ
ครับ จะไปเตะใน ยู สิบเอ็ด นะครับสำหรับรอบประเทศ นักฟุตบอลนะครับ จีเจ ได้พลังช้างศึกแล้ว โอเค สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ โอเคไหมครับ โอเค อ่า สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านกัน บ๊ายบาย ไปเจอกันใหม่นะครับ
บ๊ายบาย